السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: رتل القرآن ترتيلا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ใครรู้คนที่เรียนอัลกุรอานและเรียนรู้จากองล์พระอู้เป็นเจ้าากองค์ศาสดาผู้เป็นที่รักที่สุดของมนุษย์ข้าว่ามันเฮ็นคนที่มีความรู้สูงสุดพี่สุดในรลมนี้ท่านผู้ชมทุกท่านทียรติชมรายการตะลุยแดนตะยุทธทางสถานีโทรทัศน์เยติมทีวีทีวีสัทธาชนอยู่ณขณะนี้นะครับกับผมมันสุดสายสกุลครับนำพาตะลุยไปด้วยกันตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาจนถึงหกนาฬิกาตีห้าจนถึงหกโมงเช้า กับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานอ่านอย่างไรชัดเจนอ่านอย่างไรถูกหลักอ่านอย่างไรถูกต้องตามหลักของวิชาตรรษย์เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งตวัวอักษรทุกอักขระทุกอ,อักษรให้เหมือนกับที่ประธานไว้กับท่านนาบีมูฮัมมัดสุลลัลลอฮวะะลัยิวะซัลลัมโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนของเรานะครับการทบทวนของเรานะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับและอัลฮัมดุลิลแล์วันนี้การตะลุยของเรา ก็มาถึงในอายะสุดท้ายในสุรเอลบรูจกันแล้วนะครับพี่น้องที่ครบรักที่ไหนครับช่างรวดเร็วเหลือเกินการเรียนของเราวันละอายะบ้างวันละสองอายะบ้างนิดๆหน่อยๆนนะครับตั้งแต่สุรอัลฟาติลสุรอันนาสสุรอัลฟะลักษุรอัลอิคลาสสุรอัลมมซัตสุรอัลนัสสุรอัลกาฟิรูนสุรอัลกโคธรสุรอัลมาอูลสุรอัลไรช สุราเอลฟีนส ah ุราเอลฮูมาซะน้ารยงขึ้นมานะอสุราทแาทอรตหน้าสุราอีควาเระยตันกังมาถึงในาส ah ุราบูรูจี่น้องที่คร,รัรเทิร้งหล่รับวันล,ละอายะวันล,ละสองอายะเราเรียนกันแบบนี้จริงๆครับผมตลอดระยะเวลา,นาในช่วงเดือนอมฎอนสองปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ณนะขณะนี้เนี่ยก็จะก้าวเข้าสู่ในเดือนมอมาคมในนะในปีที่สามของรายการของเราแล้วนะครับนะอัลฮัมดุล,ลิลละ์เรียกได้ว่านะครับ <c oughs> ในแต่ละอายะเนี่ยเราเจาะประเด็นกันอย่างเต็มที่เลยนะเกี่ยวกับเรื่องของวิชาทะยวิทก็ดีนะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อในเรื่องของอักษรนะในทุกตัวอักษรในแต่ละอายัก์นะครับ เจาะกันอย่างจริงๆนะครับเ <c oughs> พราะรายการของเราชื่ออะไรตะลุยแดนตีวิตครับผมนะเจาะกันอย่างเต็มที่อย่างละเอียดนะครับนะเรียกได้ว,ว่าพี่น้องแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยก็ได้รับข้อมูลกันไปนะครับอย่างเหนียวแน่นนะครับนะ <c oughs> เพราะฉะนั้นในสิ่งในตรงนี้เนี่ยเราต้องชมโกรธข,ขอบคุณต่อพระองค์อัลลอสุบฮานะหัวตาลากันให้มากๆนะครับกับการเรียนรู้นะอันกุรอานของพวกเราทุกๆคนนะครับนะ ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราพี่น้องที่กระผมหลายครับตามหมายเลขบชีที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอธนาคารไทยพาณิชย์4680140931นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่ายซนดีกุลลองคอยรอนสำหรับพี่น้องที่ร่วมกันติดตามรายการของเรานะครับมากันอย่างต่อเนื่องนีครับน้คุณสมจิตนะครับคุณสมจิตนะบังละตีฟคุณชริฟคุณรุกี้นะครับน้คุณกกษมานะครับนะ เอ่อคุณคณิษฐานะครับคุณสปินะนะครับคุณอาเซียนะคุณอารีแนวหาดนะครับวะอะลัยคุมุสสลามวอเราฮ์มะตุลลอฮฺอะบากาตุนะครับกล่าวรับสลามนะครับจากพี่น้องทุกท่านเลยกะบุลันก็มาแล้วเช่นเดียวกันนะอัสลามุลัยกุอะจา์และเพื่อนทุกคนฮะมาชาลลออะลัยุมุสสลาม ว hm uh. าระมะตุลลอฮ์วะบรักาตุคัตุทาทิบก็มาเช่นเดียวกันครับอัสลามุอะลัยคุมคาจาัและทุกท่านวะสอะลัยกุมสลามครับมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนะารายการของเรานี้นะครับก่อนละหมาดฟัรดูซุบฮีหลังละหมาดตะหัจญุดอัลลอฮุอกบัรนะครับพี่น้องลองสังเกตดูนะครับว่าชีวิตของเรานั้นดีขึ้นเพราะอย่างน้อยพี่น้องตื่นขึ้นมาเนี่ยสองรอบก็ตะหัจจุดต้องได้แนะ่นอนนะครับสองรอบตะหัจญุดของเราเนี่ย น่าจะต้องได้แน่นอนแล้วก็เราก็มาร่วมกันดุอาให้กันและกันเป็นกําลังใจให้กันและกันทบทวนอันกุรอานกันและกันอัลฮัมดุดลิละนี่คือความสุขของเราในทุกยามเช้าจันท์ถึงสุขนะครับนะอัลฮัมดุดลิละเลยชีวิตของแต่ละท่านก็มีความประกาศมีความเพิ่มพูนขึ้นในสิ่งที่อัลลอฮฺสุบตาลาจะทรงประทานให้นะครับเราต้องชูโกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺสุบฮานะ AH หะัวตาลากันให้มากๆนะครับนนะนะคุณซาริบะนะครับนะคุณนัจดา คุณนฟิซซ ah ์นะครับนะมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละคุณสกีนะนะครับคุณสุมนทาอัลฮัมดุลิลละฝากทุกท่านแชร์ด้วยนะครับเจซักุลลอฮ์คอยรอนนะครับอ่ะวันนี้เราไปทบทวนในส ورة อัลฟาติฮะาลกับส ورة อัลบรุจนะครับกันอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับไปกันพร้อมเลยครับออะูุบิิิิลลาาฮมมนนััชชยฏรรเญี بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورة البروج بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود اذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والارض والله على كل شيء شهيد ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير ان بطش ربك لشديد انه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل اتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قران مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم พร้อมกันแล้วเรียนครับพี่น้องที่ครบรอบอะไรครับอายะสุดท้ายในสุรัลบรูจพร้อมกันแล้วเรียนครับพี่น้องที่ครบรบอะไรครับพร้อมที่จะเตรียมปิดฉากในสุรัลบรูจกันในวันนี้กันแล้วเรียนครับนะนะครับวันนี้อาจจะได้เปิดสายนะก่อนละหมาดพระดูซูฟีกันได้สักสองสายนะสองสายสามสายนะครับหลังจากที่เราเรียนในสุรุล ในอายะสุดท้ายกันไปที่เรียบร้อยถ้าพร้อมแล้วเราไปเจาะประเด็นกันเลยครับนะเมื่อวานนี้นะครับเราได้เจาะประเด็นกันไปในอายะที่20และอายะที splash, ่21นะครับวะลาห์มิ ؤ ر ร ث ِ ه i م มُ ح ِ ي ط ُ و بَلْهُ ق آ ن ُ م َ ج ِและสุดท้ายครับ فيلوح มหัศจไปดูกันครับอ่าพร้อมแล้วนะมาชาลอลท่านแต่ละท่านวันนี้ตื่นสายกำลังกินข้าวอยู่เลยค่ะจย์มาชชารล,ลอท่ามาชชารลอฟังไปกินไปครับมาชชารลอวันนี้พี่น้องก็คงจะได้มีโอกาสได้ทำการถือศีนอดสุนัตกันด้วยนะครับในวันพระรนี้ อักษรฟาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากปอพอริมฝีปากพ่นลมฟันบนแตะริมฝีปากล่างและมีการพ่นลมออกมานะครับมัดนี้คือมัดตัวบีฮารฟ์ฟีหรือมัดอัสลีก่อนอักษรยานะมีสระกัสร้อยาวอยู่ที่2องฮาร์เกตนะฟีฟีนะครับและในรูปแบบของสระกัสร้อนี้นะครับสำคัญก็คืออะไรครับการบิเสียง บิปากอย่างเดียวไม่พอบิเสียงด้วยนะบิเสียงให้ดังสระอีให้ได้นะฟากรสโอยาบีบีบีบนะเราอย่าไปอ่านว่าเฟนะเฟแล้วเฟเป็นสระเอไม่มีนะครับในภาษาอับไม่มีสระเอนะอ่าฟาท้ายอย่าเป็นส,ะนสระโอนะกรสโอย่าเป็นสระเอดอมมาอย่าเป็นสระออ อ่า A e U, อีอู่ออกเสียงให้ชัดเจนใครออกเสียงสระชัดนะครับบอกได้เลยว่านะเป็นยังไงบอกได้เลยว่าชัดไปแล้วเจ็ดิบเซในการอ่านอัลกุรอานของเราห5สิบ้าท่านฝากทุกท่านแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับจุซาคุณรอคอยนะเราฮิมเลาเราตัวนี้นะครับอ่านอนหนูสีนุู่มาทันทีเลยหมายถึงอะไรครับลีนุนอ่อนนุ่ม อักษรเวมีสระสุกูลก่อนหน้าเวมีสระฟ้าฮะนะครับลีนนะสิฟัดลีนสิฟัดลีนนะแล้วก็อักษรลามนะครับในจังหวะแรกฐานเกิดของเขาก็อยู่ที่ปลอกองอปลอกองปลายลิ้นจรดกางเหงอกระดกลิ้นขึ้นไปและลีลูและลีลูและลีลูลามฟัดฮาวสุกูลเลวฟีเลว ฟีเลวอย่าไปฟีเลวอ่าไม่ต้องไปใส่ไม่โทนะครับอ่าไม่ต้องไปใส่ไม่โทนะครับไม่ต้องไปกระชากเสียงเพราะถ้าว่าสมมติว่าเราไปกระชากเสียงเนี่ยเดี๋ยวตัววาวเนี่ยมันจะเหมือนใส่สระชัดดาเป็นเน้นม่นะอย่าไปต้องไม่ต้องไปเน้นอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนะมาชาลล์ฟีเลวฮิมอะอ่าอ่ะตัวฮาเล็กมีอยู่สองที่ ในคำว่ามะแล้วในคำว่าฮิมนะเจาะประเด็นสองทีเลยนะกันนะกอคอกลางลําคอกอคอส่วนกลางของลําคอมีการพอผ่านพ้นลมด้วยเช่นเดียวกันอ่านะฮะฮิฮูอมะ่าฮะฮิหิมหิม หิมหนีบลำคอแล้วให้ลมลมแห้งหลวมไหลออกมาฟีแลวหิมเราอย่าไปฟีแลวหิมหิมเป็นหาย,ายอย่างี้ก็ไม่ถูกต้องนะไม่ต้องไปกดลงลึกเพราะมันอยู่ส่วนกลางของลำคอนะเพราะอยู่ส่วนกลางของลำคอหุกรมมีเกิดขึ้นครับะนะครับกานวีนพบกับอักษรมีหุกกรมนี้เรียกว่าเอิอกอม มาลุนนะรหัสย,ยุดธของเราบวกอักษรมีมนะบวกอักษรมีมแล้วก็เลขสองหมายถึงกั้มเข้าอักษรมีมและหน่วงเสียงสองขากระกกการกั้มเข้าอักษรมีมนี่ถือว่าเป็นอินโดรอมการมิลเลยนะครับหมายถึงอะไรครับกั้มแบบเต็มรูปแบบนะขึ้นจมูกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยขึ้นจมูกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพราะเสียงของตันวินเสียงของนูน นูนหรือตันวีนเนี่ยนะเสียงของมันก็ขึ้นจมูกอยู่แล้วและไปเจออักษรมีมอีกทีหนึ่งก็ขึ้นจมูกอีกทีหนึ่งนะครับพราะฉะนั้น50าสบวกห้ก็เป็น100ปร้อยดีนะขึ้นจมูกไปเลยอัลอิดรอบมาอัลรุนนะนะพบอักษรยาวาวมีม,มนูนใช่ไหมแต่ในที่นี้ก็คืออักษรมีมนั่นเองนะคุณชาิฟ้์มาชอล์ <c oughs> าาล <c oughs> นะคุณนาจด <c oughs> นนากะนนายาวเรศนคะครับนะบังลาีฟนะ พอจอบวกมีมนี่เป็นไงพอจอโพงจมูกเช่ไหมอบวกมีมดวงเสียงสองฮาร์ดกตนะครับอักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากปอปลาเฉยๆปากบนปากล่างแตะกันเฉยๆนะครับนะอักษรมีมนี้ถือว่าเป็นอักษรที่ตื้นที่สุดในบรรดาอักษรภาษาอาหรับทั้งหมดนะอยู่ที่ปลายปากเลยครับผมปากบนปากล่างแตะกันแม่มีมู่โดยที่ไม่ต้องไปเม้มปากเยอะ เราจะไม่อ่านว่ามามีมูฟิโลฮิมมามะไม่ต้องขนาดนั้นเะมนะการอ่านจะต้องเขาเรียกว่าเบาการอ่านจะต้องเบาและก็ไม่เหนื่อยนะแต่ว่าเราไปตั้งใจฟิโลฮิมมามามะมามมูปากบนปากล่างแต่กันที่เฉยนะครับ เมื่อสกุลนี้อักษรฟานะฮะเจาะประเด็นไปแล้วนะครับเอ้าโยงมานี่เลยครับผมนะครับและมัดสุดท้ายในตรงนี้ก็คืออะไรครับมัดอาริธลิสกุลความยาวที่ถูกวางกัน้นโดยกับสระสุกูนในการหยุดจะต้องอะไรครับให้ตัวสุดท้ายตายด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ็นสองสี่หกนะครับยาวอยู่ที่นะแบบกัสรุนนะครับสั้นอยู่ที่สองถึงสามอัาการปานกลางอยู่ที่สี่นะทวสัสทุตนะแล้วก็แบบ นะแบบยาวเลยนะครับอยู่ที่6ฮารอกัตน,นะครับและสำคัญคือตัวสุดท้ายคือตัววอรครับผมอาตัววอนี้นะครับมีลักษณะอย่างไรอ้าวตัววอมีลักษณะอย่างไรครับหนึ่งไม่พ้นลมยะรุณไม่พ้นลมสองเป็นอักษรรอกอวะาหรือรุควะนะมีความหลวมสามอิสตยะละเสียงแผงยกโคลินนะ ซีซีอิเอซีอิตบกอ้วนอ่ายกสองครั้งลิ้นมีความหนานะครับห้าเป็นอักษรที่อิสมาดมีเยื่อใหญอ่านี่คือลักษณะของเขาทั้งห้าลักษณะนะครับนะตัววอร์ราัตยุวธของเขาก็คืออะไรครับบอรอรอฟปลายลิ้นจดดรายฟันผอพึ่งเสียงแผงออ่างเสียงอ้วนอ่านี่คือรหัตยุวิตของเขา فيلوح ิมพ์ฟูลฟูลอ่านะครับตัวรอเนี่ยเวลาเวลาออกเสียงนะคล้ายๆกับตัวด้านนะแต่มีการยกขวนลิน้นถ้าถ้ตัวด้านจะเป็นฟูลแต่ถ้าตัวฟูฟูลฟูลอ่ะปลายลิ้นนี่จะเตรียมไปแตะที่ไหนแล้วเตรียมไปแตะที่ปลายฟันแล้ว ล้วออกเสียงมาด้วยกับการยกโคนลิ้นแล้วก็สองข้างลิ้นให้เกิดความหนาความอ้วนเกิดขึ้นฟีล l h ิมม a h k ม ا شاء ลล ل ه ا ل ح ล د ล ل ะและก็จบไปในอายะสุดท้ายพี่น้องครับในช่วงก่อนละหมาดซุพีนี้นะครับยังมีเวลาผมให้โทรเข้าเลยได้เลย 0896023138เดี๋ยวในช่วงที่2จะได้หลายๆสายนะครับช่วงนี้ใครสามารถโทรมาได้โทรมาได้เลยนะครับ0896023138ครับผมมาเลยครับมาเลยครับอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วนะในช่วงนา10บนาทีที่ยังเหลืออยู่นี้นะครับนะมาชาลลอฮุลลฮิมลิลละนะสายได้ครับัสสลามุอะลัยกุมครับ วะอะลัยุมุสลมัลลาฮะเร่ามะตุลออเมรกาตุนิฮุสนาค่ะมา shal lah ซีร์อัตตาริกส่งแล้วค่ะอันนี้จะส่งต้นเนี้ยค่ะอ๋ะสอส่งต้นนี้นะมาชาลลอัลลอฮ์อ่ะเชิญเลยครับอูบิลลาฮิมินัชชาอูฟานรฟะฮิมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัสมาอิราติลบุรุจบุรุจสะท้อนเสียงให้ชัดเจนครับกุลกอลกอลคกอบระวัสมาอิราติลบุรุจวลยาหมิลมาอูดวาชาฮิริวะมัสุดมัชตัวเชนกระจายลมออกให้ได้ وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود أَنَّ لذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شديد شهيد شهيد <applause> ว و ا ل ฮ ه على าคุลลิชัยอินน ال ลาอิณฟะอินนัลลาีนณฟะตะนุลมุมินีน้าวลมุมินัดถ้าจะหยุดลมต้องพ่นให้ได้ค่ะต้องพ่นให้ได้ตรงตานะคะ <كشف> ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الخليق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وَسَمُوتِ balilladina kafaroo fi takrib t a k r b ้ ال ไปเลย والله มิ bal bal ิลล i l l a d i n a k a f a r ั fi t a k b والله มิววารออิหิม ال มูฮิตออิหิมตรงไหนหน่วงตรงไหนยาวนะดูให้ดีนะค่ะค่ะค่ะ <laughs>

ให้กับนิมุชนาครับค่ะอัลฮัมดุลิลลาห์อาเชียลลอฮ์ขอรับช่วยตาลาทรงโปรดปานมากๆเลยนะครับยุซากิลาคอยรันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามเรามะตุลลอฮยบรรยากาตุฮวยค่ะมาครับได้อีกสักหนึ่งสายครับได้อีกสักหนึ่งสายในช่วงท้ายนี้ได้อีกสักหนึ่งสายนะครับนะมาชาอัลลอห์นะครับรีบโทรกันมานะครับมาชาอัลลอห์อัลฮัมดุลิลลาห์ขอรับช่วยตาลาทรงโปรดปานมากๆเลยนะครับนะมาชาอัลลอห์มาชาอัลลอห์อ่า อัลฮัมดุลิลละมาชาลอนั้นผมต้องขอมาอัปด้วยนะครับไม่สามารถที่จะรับสายพี่น้องได้แล้วนะมาคุยกันก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงนะเอ่อไปละหมาดอ่าฟัดูซุพีกันนะนะครับนะั้นอัลฮัมดุลิละนะวันนั้นในช่วงที่สองนะนะฮะก็พยายามที่จะอะไรครับอ่าตามกันในทางเลยนะครับเพราะว่าวันนี้จะให้อ่านกันทั้งต้นเพราะว่าจะได้ทยอยส่งกันนะทยอยส่งในสุราะนะอัลบูรุษกันนะครับ ท่านแรกผ่านไปนะส่งกันผ่านไปแล้วนี่ฮุสนาของเรานะครับนี่ฮุสนาของเรานะ่ยงานทำดีแล้วเลยนะถือว่ามาชอลล์เลยนะครับในการอาร่านมีการพัฒนาการอ่านดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะมาชอลล์ทำดีแล้วแล้วนะครับการเรียนการสอนของเรานะครับก็นจบลงไปนะครับในสุรัล์บุรูจนี้นะครับนจบลงไปในสุรัตน์บุรูจนี้นะครับนะ

واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود اذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والارض والله على كل شيء شهيد ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير ان بطش ربك لشديد انه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط "بل هو قرآن مجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ" صدق الله العظيم ท่านที่มพูดนะครับท่านนั้นต่าสมจริงเสมอจบตรงไปในสุราอัลบรูจในช่วงนี้ไปฟังเสียงอัลลาฮ์และไปละหมาดฟรัดูซุฟีกันก่อนครับขออนุเชิญทีมงานครับ